มีตำนานเก่าแก่ของชาวไอซ์แลนด์เล่าว่า ถ้าคุณปล่อยให้คนตายเนี่ยลอยอยู่กลางหิมะ โดยไม่จัดการให้ถูกต้อง พวกเขาจะกลับมา แต่ไม่ใช่ในแบบที่คุณจะจำได้ ในกลางฤดูหนาวอันโหดร้ายครับ ชาวประมงเล็กๆของบนชายฝั่งไอซ์แลนด์ กลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเอวา หญิงม่ายที่เพิ่งเสียสามีไปและลูกเรือไม่กี่คนที่เหลือ พวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าการช่วยเหลือลูกเรือกลุ่มหนึ่งที่เรือล่มใกล้ฝั่ง จะเป็นการเปิดประตูต้อนรับความตายให้ก้าวเข้ามาเอง เสียงกรีดร้องในความมืด ร่างศพที่ไม่ยอมเน่า ปลาไหลที่เลื้อยอยู่ในท้องคนตาย และเงาดำที่ไม่มีใครอธิบายได้เริ่มคลืบคลาน มันไม่ใช่ผี แต่มันคือ Draugr วิญญาณอาฆาตในตำนานที่ฟื้นคืนชีพจากความตาย เพื่อแก้แค้นคนเป็นๆ เมื่อความหนาวไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด และเมื่อเพื่อนเริ่มหั่นมีดเข้าใส่ตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มเห็นสิ่งเดียวกับในเงามืด คำถามก็คือ ถ้าฆ่าผีไม่ได้ แล้วจะรอดยังไง หรือที่จริงแล้วพวกเขาไม่ควรช่วยใครเลยตั้งแต่แรก ติดตามเรื่องราวสุดหลอน เครียดและหักมุมของ The Damned ในคลิปนี้กับผมสปอยอย่างเทพ เพราะครั้งนี้ความตายไม่ได้เดินเข้ามาเองครับ แต่คุณเปิดประตูให้มันเข้ามา โดยในตัวหนังครับเริ่มต้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ฤดูหนาวอันโหดร้ายเนี่ยกำลังกลืนกินเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในชายฝั่งของไอซ์แลนด์ ที่นั่นเนี่ยมีสถานีประมงเล็กๆครับตั้งอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายท่ามกลางหิมะและพายุ เป็นของหญิงม่ายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเอวา เธอเนี่ยเพิ่งเสียสามีไปไม่นานครับแต่ยังคงยืนหยัดและดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยทีมลูกเรือของเอวาเนี่ยเหลือเพียงไม่กี่คนครับ แต่บางคนเนี่ยต่างมีปัญหาของตัวเอง ผู้นำเรือที่กระหายอำนาจ หนุ่มกล้าผู้จงรักภักดี ชายขี้ประชดประชัน คนเมาที่มักอารมณ์รุนแรง หนุ่มเคร่งศาสนา เด็กหนุ่มผู้ไร้ประสบการณ์ผู้เป็นลูกของกะลาสีและแม่ครัวครับผู้เชื่อในสิ่งลี้ลับ แม้ในช่วงนี้เนี่ยแทบจะไม่มีปลาให้จับเลย พวกเขาเนี่ยก็ยังตัดสินใจอยู่ต่อ ไม่ใช่เพราะหวังจะได้อะไรครับ แต่เพราะความเคารพและตั้งใจของแมกนัส สามีของเอวาที่จากไปแล้วตลอดกาล ในฤดูหนาวครับกำลังยาวนานยิ่งขึ้น และบางอย่างเนี่ยไม่ควรจะตื่นกำลังค่อยๆตื่นขึ้นมาพร้อมกับลมหิมะที่พัดแรงกว่าทุกปี ในเช้าวันหนึ่งครับ ก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงานตามปกติ โดยลูกเรือครับมองเห็นเรือลำหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง มันเป็นเรือของสกูเนอร์ครับที่ลอยเข้ามาใกล้ฝั่งจนเกินไป ท้องเรือเนี่ยได้ขูดกับโขดหินจนฉีกขาด น้ำทะเลเนี่ยกำลังค่อยๆกลืนกินมันลงไปอย่างช้าๆ เสียงร้องของความช่วยเหลือครับลอยมากับลมหนาว เอวาเนี่ยอยากจะช่วยแต่ชาวประมงเนี่ยโดยเฉพาะรักหน้าเนี่ยไม่เห็นด้วยครับ เสบียงของพวกเขาเนี่ยแทบไม่พออยู่กันเอง ถ้าเพิ่มคนเข้ามาอีกแค่ไม่กี่คน พวกเขาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่รอดถึงฤดูใบไม้ผลิ สุดท้ายครับเอวาก็ต้องยอมถอย แม้ในใจเนี่ยจะยังคงอยากช่วยผู้คนที่กำลังจะจมอยู่ตรงนั้นก็ตาม ณ ในคืนนั้นเองครับ เสบียงจากเรือของสกูเนอร์เนี่ยก็เริ่มถูกคลื่นซัดเข้ามาที่ฝั่ง ทุกคนในตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนใจโดยพวกเขาคิดว่าถ้าบนเรือนั้นเนี่ยยังมีของอีก ลูกเรือคงจะตายกันหมดแล้วแน่ๆ มันคงไม่เป็นอะไรถ้าหากจะลองออกไปเก็บมาใช้ และในคืนนั้นเองครับพวกเขาเนี่ยก็ออกเรือไปยังซากเรือที่จมอยู่กลางคลื่นหนาวแต่สิ่งที่เจอเนี่ยไม่ใช่แค่เศษซากครับในโพรงหินเล็กๆและริมโขดมีลูกเรือรอดชีวิตอยู่ถึงหกคนทันทีที่เห็นแสงจากเรือครับกลุ่มเรือเหล่านั้นเนี่ยก็รีบพุ่งเข้ามาหาเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนจนมุมพวกเขาเนี่ยกำลังจะพลิกเรือตัวรักหน้าเองครับถูกดึงตกลงไปในทะเลและไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยเอวาเนี่ยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกหนึ่งในลูกเรือครับคว้าแขนของเธอไปแน่นแต่เดเนียลครับพุ่งเข้ามา
เทพ ไอ พี ที วี ครบทุกความบันเทิง ทุกแพลตฟอร์ม จบในที่เดียว
ช่วยด้วยขวานในมือครับเขาฟันหัวอีกฝ่ายจนขาดกลางการต่อสู้ในชั่วพริบตาเนี่ยจบลงด้วยลูกเรือของทางฝั่งเอวานรอดชีวิตส่วนคนจากลูกเรือของสกูเนอร์เนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ให้ตายในความมืดและเมื่อกลับถึงฝั่งครับทุกคนเนี่ยจมอยู่ในความรู้สึกผิดแต่พวกเขาเนี่ยโน้มน้าวตัวเองว่าพวกนั้นเนี่ยไม่มีทางอยู่ได้หรอกเพราะแม้แต่พวกเขาเองอ่ะก็ยังแทบไม่มีอะไรจะกินในเช้าวันต่อมาครับศพลูกเรือของเรือลำนั้นเนี่ยเริ่มถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งและในระหว่างที่โยนัสกำลังตรวจดูอยู่นั้นท้องของศพหนึ่งเนี่ยก็ขยับกระตุกครับเขาคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะยังไม่เสียชีวิตแดเนียลเนี่ยจึงตัดสินใจผ่าท้องมันด้วยมีดครับสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่หัวใจที่ยังเต้นแต่เป็นงูทะเลสองตัวครับที่กำลังเลื้อยอยู่ในไส้ที่เปิดออกเฮลกาครับแม่ครัวผู้ยึดถือความเชื่อเก่าแก่เตือนว่าหากไม่อยากให้ศพเหล่านั้นกลับมาต้องมัดมือมัดเท้าของพวกเขาตอกตะปูเงินลงไปที่เท้าและหมุนโลงศพสามครั้งก่อนฝังเพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นพวกเขาจะกลับมาในร่างของ Draugr สิ่งมีชีวิตที่ลุกขึ้นจากหลุมเพื่อทวงความตายกลับคืนแต่ลูกเรือครับไม่สนใจพวกเขาเนี่ยแค่สร้างโลงศพอย่างลวกๆครับและฝังเอาไว้ในหิมะในคืนนั้นเองครับเอวาได้เดินไปที่หลุมศพของแมกนัสสามีที่ล่วงลับเธอหยุดมองหิมะก่อนที่จะได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านหลังมีบางอย่างกำลังตามเธอมาเธอเนี่ยได้ส่องตะเกียงเข้าไปในความมืดครับและเห็นเงาดำเนี่ยกำลังก้มตัวอยู่นิ่งสนิทตัวเงานั่นเองครับค่อยๆลุกขึ้นยืนและเอวาก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแต่ลื่นล้มครับเมื่อหันกลับไปไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแดเนียลเนี่ยได้พาเธอไปที่พักในคืนนั้นทั้งคู่ได้พูดถึงแม็กซ์นัทและเกือบจะจูบกันโดยในวันต่อมาครับเอวาเนี่ยก็พบของแปลกบางอย่างบนหลังคาครับมันคือกิ่งไม้ที่ผูกเอาไว้ด้วยเชือกมีอักขระโบราณสลักไว้ที่ปลายเท้าครับโดยตัวเธอครับรีบถามกับเฮลกาครับหญิงชราก็เผยว่านั่นเนี่ยคือเครื่องรางกัน Draugr เฮลกาเนี่ยถามกลับเธอเริ่มเห็นมันแล้วใช่ไหมเอวาก็เงียบและพยายามจะเปลี่ยนเรื่องแต่เฮลกาก็ไม่หยุดครับโดยเธอบอกว่าฉันไม่ได้แค่เห็นแต่ฉันได้ยินมันด้วยถ้าเกิดปล่อยมันไว้อย่างนี้มันจะเข้าถึงจิตใจของผู้ชายและพวกเขาเนี่ยจะเริ่มทำร้ายกันเองและพอถึงตอนนั้น Draugr เนี่ยก็จะเอาพวกเขาไปทีละคนสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้นั่นก็คือไฟโดยในวันนั้นครับการออกเรือกลับมาแบบโชคดีเกินคาดทุกคนเนี่ยเริ่มดื่มฉลองกันอย่างบ้าคลั่งฮักหน้าเนี่ยเริ่มจะเมาอย่างหนักพูดจาดูถูกลูกชายตัวเองครับจนอารอนเนี่ยวิ่งออกจากที่พักด้วยความอึดอัดและในคืนนั้นเองครับเอวาก็ฝันถึง Draugr และเปลวไฟที่ลุกโชนแต่เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอกลับพบว่าภายในที่พักเนี่ยกำลังเกิดความโกลาหลเกิดขึ้น ฮักนาเนี่ยตัวร้อนจนเพ้อครับ โดยเขาเนี่ยพร่ำเพ้อขอให้คนอื่นช่วยกันมันออกไป เขากลายเป็นอีกคนคว้าคอแดเนียลและบีบเอาไว้แน่นและกัดฟันสู้เหมือนสัตว์ป่า ท้ายเนี่ยแอรอนก็ต้องหยิบค้อนขึ้นมาและทุบพ่อของตัวเองจนแน่นิ่ง และในวันต่อมาครับปลาที่จับมาได้ทั้งหมดเนี่ยหายไป แถมเฮลกาเนี่ยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ ทุกคนเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วว่าเธอเนี่ยขโมยปลาทั้งหมดแล้วเสบียงในที่พักไปด้วย ไม่มีทางเลือกมากนะครับ พายุหิมะเนี่ยทำให้การออกจากเกาะแทบจะเป็นไปไม่ได้ ไม่มีเรือ ไม่มีอาหาร ไม่มีที่พึ่ง และในคืนนั้นเองครับ เอวาเนี่ยครึ่งหลับครึ่งตื่น เธอเนี่ยเหมือนเห็นเงาของ Draugr ครับยืนอยู่ในความมืดภายในที่พัก พอลุกขึ้นนั่ง ทุกอย่างก็หายไปเหลือแค่ความว่างเปล่า และแล้วในเช้าวันถัดมาครับแดเนียลเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักที่ศีรษะในระหว่างออกล่าแมวน้ำบนแผ่นน้ำแข็ง และดูเหมือนจะลื่นล้ม แต่ก่อนที่จะล้มครับเขาบอกว่าเขาเห็นเงาขนาดคน ยืนมองเขาอยู่ลิบๆ เอวาเนี่ยค่อยๆรักษาบาดแผลให้แดเนียลครับในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยเริ่มจะเงียบอย่างผิดปกติ จากนั้นเนี่ยโจนาสก็เสนอบางอย่างครับ เขาอยากสร้างโครงไม้กางเขนแบบเศษไม้ลอยน้ำเพื่อขอการให้อภัยจากพระเจ้า เอวาไม่ตอบครับ โจนาสจึงขอโทษอย่างแผ่วเบา และเดินกลับไปในที่พักเพียงคนเดียว แต่พอเธอเดินตามเขาไปครับกลับพบว่าโต๊ะอาหารว่างเปล่า โจนาสเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เลือดไหลจากบาดแผล ทันใดนั้นเองครับแดเนียลซึ่งดูไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไปเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับมีดในมือครับดวงตาเนี่ยเต็มไปด้วยความมืด เขาเนี่ยโจมตีเอวา เธอเนี่ยร้องขอขอให้เขาหยุด ขอให้เขาจำตัวเองได้ และในวินาทีนั้นครับแดเนียลก็หยุดมือ แล้วหันมีดไปกรีดคอตัวเองซ้ำๆ ปิดชีวิตตัวเองต่อหน้าเธอ เอวาในตอนนี้ครับสะเทือนใจเป็นอย่างมาก และเริ่มเชื่อแล้วว่าเฮลกาเนี่ยอาจจะพูดถูกทุกอย่าง เธอเนี่ยพาทุกคนที่เหลือครับไปยังจุดที่ฝังศพลูกเรือเรือร่ม และเมื่อเปิดโลงออกครับหนึ่งในนั้นก็ว่างเปล่า เอวาเนี่ยสั่งให้ทุกคนแยกย้ายและตามหาศพนั้นให้เจอ แล้วทำลายมันซะ พวกเขาเนี่ยไล่ตามรอยเท้าขึ้นไปตามหน้าผาครับหิมะก็เริ่มตกอย่างหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นทาง เอวาเนี่ยได้หลุดออกจากกลุ่ม เธอเห็นสคูลี่ครับและตะโกนเรียก แต่เขาไม่ทันกลับมาครับก่อนจะกระโดดลงจากหน้าผาไปอย่างเยือกเย็น เอวาในตอนนี้ครับรีบวิ่งไปดูร่างของเขา แต่สิ่งที่เธอเห็นเนี่ยกลับไม่ใช่ โดยในตอนนี้ครับข้างหลังของเธอมีเงามืดสูงตระหง่านและเมื่อเธอหันกลับไปครับมีนกตัวหนึ่งบินจากไหล่ของร่างนั้นครับเข้าไปใกล้มากขึ้น เธอพบว่ามันคือร่างแข็งทื่อของเฮลกาครับที่นั่งแน่นิ่งในหิมะ ดวงตาเบิกโพลงอย่างไร้ลมหายใจครับ เอวาเนี่ยรีบตะโกนหาโจนาสและอารอน พวกเขาเนี่ยกลับไปยังที่ฝังศพและครั้งนี้ครับก็ทำตามที่เฮลกาเคยเตือนเอาไว้ทุกอย่าง และในคืนนั้นครับเอวาเนี่ยก็เห็นบางอย่างไต่ลงมาจากหลังคาเข้าสู่ที่พัก เธอเนี่ยหยิบปืนของแมกนัสขึ้นมาเล็งครับและยิงใส่มันทันที Draugr เนี่ยสะดุดล้ม เอวาเนี่ยรีบสาดของเหลวติดไฟใส่ร่างมัน เพลิงลุกพลึบ เสียงกรีดร้องดังสะท้อนกลางพายุหิมะครับ เธอก็ไม่รอช้าครับและรีบหนีออกไปในความมืด หอบหายใจจนเกือบจะหมดแรง ก่อนที่จะพบกับโจนาสและอารอนที่วิ่งตามเสียงมาครับ ทั้งสองเนี่ยพยายามที่จะปลอบเธอ แต่ในตาของเอวาเนี่ยยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ราวกับเธอรู้ว่ามันเนี่ยยังไม่จบ และนี่ครับก็คือเรื่องราวของ The Damned เรื่องราวของมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่อาจจะเข้าใจ มันคือความเมตตาครับนำพาความตายมาเคาะประตูและเมื่อศพที่ควรจะสงบนิ่งเนี่ยกลับตื่นขึ้นมาพร้อมกับความอาฆาตและเมื่อความกลัวครับเริ่มกัดกินทุกสติและศรัทธาถ้าคุณชอบหนังที่ทั้งหลอนกดดันและหักมุมอย่าลืมกดติดตามช่องสปอยอย่างเทพของเราครับเพราะเราเนี่ยจะพาคุณไปรู้จักกับความตายในมุมเนี่ยที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน